สวัสดีครับ ผมแบงค์จากร้านโยรัชดา by คุณแบงค์นะครับ ร้านก็อยู่ตรงพระราม9แยกผังเมืองกรุงเทพนี่เองนะครับ วันนี้ก็พามาดูรถมือ2หน่อยนะครับ ก็ที่ร้านเนี่ยมีรถทุกรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะรถราคาถูกแสนกว่าบาทก็มีนะครับ หรือจะเป็นรถยุโรปนะฮะเบนซ์ BM อะไรเงี้ยมีหมดเลยนะฮะก็วันนี้มาดูหน่อยนะ เริ่มต้นปี 69 2569 เนี่ยผมก็ นี่ก็คือเป็นไลฟ์รวมครั้งแรก ผมก็อยากจะพามาจัดโปรโมชั่นหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีรถค่อนข้างเยอะนะเข้าเยอะมากๆเลย ด้านหน้าครับเท่าที่เห็นอยู่ก็จะมี X5 ครับดีเซลตัวนี้ปี 2020 ครับ วิ่งแค่ 50,000 โล เป็นเครื่องดีเซลล้วนนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า 30D นะ ก็มาด้วยสีขาวมือเดียวนะ ประตูดูด 4 บานนะ ช่วงล่างแบบ Adaptive นะฮะ ออกห้างประมาณ 4 ล้านกว่าบาทเกือบ 5 ล้านนะฮะ วันนี้เนี่ยเหลือแค่ 2,499,000 บาทนะครับ ก็ได้ X5 เครื่องดีเซลล้วนๆเลยนะครับ นี่คือดีเซลล้วนนะ โอเค ต่อไป มีคันนี้ฮะเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆ คันนี้วิ่งแค่ 6,000 กิโลเมตร รถออกเดือนมกราคม 2024 ก็คือรถใช้งานแค่ 2 ปี เป็น Corolla Cross รุ่นรองท็อปนะเขาเรียกว่ารุ่น 1.8 Hybrid Premium นะฮะ คันนี้ 6,000 กิโลเมตรจริงๆ แล้วสีเนี่ยบอกเลยว่า จอดรถที่ไหนก็หาเจอ ไปจอดที่ไหนรถเยอะๆ คันนี้เด่นสุด สีนี้มีน้อยมากในท้องตลาดในสีน้ำเงินแบบ โอ้โห สวยนะ ใครชอบสีน้ำเงินต้องโดนแล้วนะฮะ เจ้าของซื้อเงินสดมาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ วิ่งแค่ 6,000 กิโลเมตร like new ครับ เหมือนป้ายแดงสีเดิมทั้งคันไม่เคยชนนะฮะ โอ้โห นี่คือ ชนโชว์รูมได้เลยนะฮะ 6,000 กิโลเมตร แล้วเป็นไฮบริดนะเนี่ย ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ คันต่อไปครับ ใคร อย่างที่บอกมีหลากหลายนะฮะ อยากเล่นรถยุโรปแต่ไม่มีเงินเยอะนะครับ อยากเปลี่ยนจากซื้อรถอีโคคาร์อยากมาขับรถยุโรปแต่ว่ามีประโยชน์กับครอบครัว นี่ฮะ X3 ดีเซลเพิ่งได้วันนี้นะฮะ สวยมากทำไมสวย 1 ไมล์น้อยครับ คันนี้ 100,000 กิโลเมตรนะฮะ เป็น 20D X Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ Highline ปี 2014 ปีเก่าก็จริง แต่เจ้าของเข้าศูนย์ตลอดแล้วดูด้านหน้ากระจังหน้า diamond ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ ข้างในเป็นจอ Android เปลี่ยนมาใหม่ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ออปชั่นดีเลยแล้วนี่ดูดิ ใหม่มากมาด้วยสีขาว 100,000 โล ถือว่าน้อยมากนะครับ เทียบกับรถ 11 ปีนะฮะ 590,000 โคตรถูก ป้ายแดง 3 ล้านกว่า น่าเล่นเพราะอะไร หลายคนจะบอกว่าโหกลัวซ่อมกลัวซ่อมกลัวซ่อม คือถ้าเกิดคนที่ชอบเล่นรถยุโรปเครื่องดีเซลจะรู้ดีว่ามันสมรรถนะมันเกินคาดนะฮะหนึ่งเนี่ยขับเนี่ยรู้สึกแน่นเกาะถนน แล้วก็รวมถึง ประหยัดน้ำมัน 16 กิโลเมตรต่อลิตร 20D นะฮะไม่ใช่ตัว I นะถ้าตัว I คือเบนซินมาดูด้านหลังหน่อยว่ามันสวยไหม ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับออปชั่นเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะแล้วมันดียังไงมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าใครที่ชอบขนของเยอะๆเดินทางไกลตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ มันใหญ่แล้วข้างในนี่หรูนะ เบาะเป็น red brown น้ำตาลแดงสวย อันเนี้ยเพิ่งเข้าเลยครับ 590,000 ครับใครเร็วก็ได้ไปครับรถบ้านครับ เข้าศูนย์ตลอด 100,000 โลเป๊ะนะ ยางรันแฟตเพิ่งเปลี่ยนมา4เส้นปี 24 พิลารี่ ก็คุ้มแล้วอะให้ยางใหม่นะฮะโอเค59ไปแล้วมีไหนอีกครับ ซีรีส์3 600,000 กว่าบาท ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ฟังผมไว้นะผมขายรถมือสองมาช่วงนี้แม่งถูกที่สุดละจริงๆช่วงนี้แม่งเป็นราคาที่แม่งดิ่งลงมากๆเอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะขับรถเบนซ์ BM ผมต้องมีล้านหนึ่ง วันนี้เนี่ย นี่ปี17ปี18เนี่ย ขายอยู่ 600,000 กว่าบาทเป็นเครื่องดีเซลนะไม่ได้เก่าไม่ได้ไมล์เยอะนะไมล์แสนโล 90,000 แสนโล แต่ราคา 600,000 กว่าบาทคุณได้ขับรถหรูๆมันมีเบนซ์เนี้ยเบนซ์ CLA นะปี17ปี17ไม่ใช่ตัว low นะตัวท็อป250 AMG วิ่ง 100,000 โล คุณรู้ไหมเท่าไหร่ 650,000 ผมถึงบอกไงว่าตอนนี้ชั่วโมงเนี้ย รถยุโรปอะถูกมากนะครับถูกจนแบบว่า เมื่อก่อนผม จะขับเนี่ยต้องมีล้านกว่า เมื่อก่อนตัวนี้ก็ต้องล้านกว่าตอนนี้ 600,000 กว่าบาท 659,000 บาทอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันเป็นชั่วโมงที่ใครอยากเล่นรถยุโรปอ่ะก็คุ้มนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ นี่ โหล้างอยู่เลย BMGT คันนี้ 50,000 กิโลเมตรปี 2020 รถใช้งานประมาณ 5 ปี 50,000 โล GT ดีเซลสีดำแล้วตัวนี้เนี่ยตัว Luxury เบาะข้างในเป็นสีน้ำตาลตัว GT F34 เนี่ยได้ขึ้นชื่อในเรื่องของความใหญ่ ฝาท้ายไฟฟ้ากว้างนั่งสบายกว่าซีรีส์ 5 แล้ว 50,000 โล 50,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์ตลอดนะไม่ต้องกลัวกอไม้นะฮะ โอ้โหนี่มาดูด้านหน้าหน่อย นะ GT เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ทรงสวยมากๆนะนี่ แล้วก็คันนี้เขามีแต่งคาร์บอนลิ้นคาร์บอนรอบคัน 50,000 กว่าบาทครับ นะข้างในมีจอ Android นะครับแล้วก็พวงมาลัย M Sport โอ้โหอย่างเด็ดเป้ขอเปิดข้างในหน่อยอยากให้ลูกค้าดู นี่ บอลไล่เลย พวงมาลัย M Sport ผมอยากให้เห็นพวงมาลัยสวยมากนะครับพวงมาลัย โทษนะ 30,000 40,000 ต้องมีครับ M Sport ครับนะจอ Android มาแล้วนะฮะ เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนี่กระจก frameless door ไร้สายไร้ขอบนะฮะ Comfort Access มีครบ ไอวิงนี่ยกไฟฟ้านะครับ ดีเซลล้วนนะฮะ GT 2020 ราคายังไม่มาแล้ว 990,000 นะ 50,000 โลหาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อยังไม่รีวิวนะ ใครยังไงฝากติดตามรีวิวผมหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้รถด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ผมก็เลยต้องเก็บงานกันก่อนนะ รีบล้างรีบมารีวิวกันก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ล้างนะฮะ X3 ก็มีครับ X3 2020 ใครอยากได้ใหม่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้วิ่งแค่เท่าไหร่วะบอล 90,000 โลใช่ไหม 90,000 โลครับ 20D X Line ครับ 1,290,000 ครับ ตัวนี้คือรถบ้านมือเดียวนะโฉมนี้คือโฉมตัวใหม่แล้วนะ นี่ดูไฟตัวใหม่แล้วนะฮะ ก็เป็น X Drive ขับ 4 20D นะครับ เป็นเครื่องดีเซลที่ประหยัดน้ำมันข้างในเบาะออกสีน้ำตาล สวย 90,000 โล1,290,000 ปี 2020 นะ อันนี้ใหม่หน่อย ใครมีกำลังก็ซื้อร้านต้นๆได้ แต่ 600,000 กว่าคุณก็ได้ขับรถสวยแล้ว CRV ถ้าเอาแบบไม่คิดเยอะนะ CRV ปี 18 วิ่ง 60,000 โล สีขาวแบบนี้ 690,000 ถ้าไม่คิดเยอะตัวนี้ จบ ขับดีเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกครับ คือภาพลักษณ์มันอาจจะสู้แบบนี้ไม่ได้ BM นะฮะ สมรรถนะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ราคาก็โอเคอะใช้ยาวๆได้นะครับ ใครที่เป็นห่วงเรื่องนั้นนะ มีอะไรอีกอะ อันนี้ CX-5 ดีเซล CX-5 ดีเซลสีเทา Machine Grey 599,000 บาทนะครับ โอ้โห CX-5 ดีเซล ป้ายแดง1.8 ล้าน 1.7 ล้าน 1.8 ล้าน เหลือ 599 วิ่งเท่าไหร่นะบอลกี่หมื่นโล 90,000 นะ 90,000 โล 90,000 โลคันนี้ 90,000 โล โอเค ต่อไปครับ ซีรีส์ 3 ที่แม่งโคตรหล่อ G20 ครับ ตัวนี้ทุกคนต้องรู้จัก และตัวนี้คือ 320D M Sport ปี 2021 แท้ รถใช้งานประมาณ 4 ปี อันนี้คือตัวซีรีส์ 3 G20 แล้วนะครับ ก็โฉมปัจจุบันแล้วอะสวยนะฮะ แล้วมาพร้อมกับเครื่องดีเซลครับ โทษนะ ป้ายแดง 2 ล้านกว่า วันนี้เหลือแค่ 1,090,000 บาท ตกเกิน 50% นะฮะ วิ่งแค่ 100,000 โล ข้างในเบาะสีดำสวย อันนี้นะ อันนี้ไม่ต้องแต่งแล้ว อันนี้สวยจริง อันนี้ขับประหยัดน้ำมันด้วยนะ นี่ที่ผมบอก 659,000 บาท ปี 17 CLA 250 สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะ ใครชอบบรอนซ์เงินเอาไปนะ 659 อันนี้วิ่งประมาณ 120,000 นะครับ นะ ก็อย่างที่บอกซื้อตามงบประมาณนะครับ ใครงบน้อย Civic นางฟ้าแสนกว่าบาทครับ 190,000 บาท Civic นางฟ้าเนี่ย 190,000 บาทผมลดให้อีกนะผมยังไม่เก็บงานมีรอยหน่อยนะลดได้อีกหลายหมื่นนะใครสนใจก็ลองดู ที่สำคัญคือมือเดียว วิ่งเท่าไหร่นะปอนแสนโลปะ แสนเท่าไหร่นะ ไม่ถึง 180,000เดี๋ยวนะแสนโลแสนต้นๆเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ Civic นะแสนคันนี้ราคาแสนกว่าบาทดูรอบคันก่อนเป็นไฟกลมปี06นะฮะ ใครอยากได้ราคาไม่แพงก็เอาคันนี้ไปเลยนะครับ ทำไมเฮ้ยพี่ไม่ได้โพสต์เหรอ พี่ลืมแชร์ นะเอางี้ไม่แสนกว่าโลนะครับคันนี้ไม่แสนกว่าโลแต่รถมือเดียวน่าจะ180,000นะใช่ปะ180,000 180,000 โลใช่รถมือเดียวนะฮะเข้าศูนย์ Honda ตลอดคันนี้นะคือเจ้าของเป็นผู้หญิงก็เข้าศูนย์อย่างเดียวเลยครับ ยางใหม่ โอเคนะ ก็แสนกว่าบาทไม่ต้องคิดเยอะ FD Civic FD นะ นี่ Civic เอ้ยไม่ใช่ Civic CRV RS 10,000 โลครับผมได้มาแล้ว ซื้อโคตรแพงเลยแต่ว่าเห็นลูกค้าถามหากันเยอะนะ CRV Gen 6 ตัวล่าสุดตัวนี้เป็นโฉม RS eHEV ป้ายแดง 1,729,000 บาทครับวันนี้ผมขายเพียงแค่ 1,399,000 บาทสีขาวนะ แล้วนี่แค่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้น RS Hybrid ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดูคันนี้ปอนนี่พอล้างออกมาเนี่ยสีดำเงาๆเนี่ย หล่อไหม BMGT F34 นะครับเนี่ย50,000 โลโคตรสวยเลยโคตรใหม่เลยนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูโอเค มาต่อ คือรถที่ผมซื้อเนี่ยอาจจะมีรถที่แบบไม่เกินคาดหน่อยนะแต่ว่าราคาก็สูงหน่อยนะครับสูงกว่าตลาดหน่อยนะครับบางคันนะ คันนี้ก็10,000 โล 10,000 กิโลเมตรเป็น Toyota Yaris 5 ประตู 1.2 ตัว E รุ่นรองท็อปสีเทาครับรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเนี่ยเป็นคุณหมอ แม่ซื้อให้ตอนเรียนมหาลัย แล้วพอจบปุ๊บเป็นหมอไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ใช้เลยครับหมื่นกว่าโล หมื่นกว่าโลมีที่ไหนเหมือนป้ายแดงเลย ปี 14นะครับ 289,000 บาทนะครับนะก็จัดโปรไป 289,000 บาทก็ ยังไงมาต่อรองกันได้นะ อยากขายอยู่แล้วนะครับข้างในเบาะหนังหมดแล้วนะตัวนี้หมื่นโลก็เป็นรถที่เหมือนป้ายแดงเลย ต่อไปฮะ รถที่ราคาเอื้อมถึงง่ายเครื่องดีเซลล้วน S350 CDI ปี 2011 คันนี้ S Class ครับ ป้ายแดง 9 ล้านบาทมาด้วยสีขาวหลังคาแก้วนะฮะตัวนี้เครื่องเสียงฮามานเบาะ3จอ สุดยอดนะ แล้วที่สำคัญวิ่งแค่เท่าไหร่แสนเท่าไหร่180,000 โลนะครับ ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ที่ศูนย์มาตอน10,000 โลที่แล้วเพิ่งเปลี่ยน10,000 โลที่แล้วมีประวัติศูนย์อยู่คือเจ้าของดูแลดีซื้อขับมาตั้งแต่มือเดียวป้ายแดง 650,000 บาทวันนี้นะ 650,000 บาทนะครับเป็นเครื่องดีเซลล้วนนะตัวนี้ต้องบอกว่า200 กว่าม้าขับนุ่มมากนะครับ นะใครอยากหรูหรานะโอเคแหละอะไหล่แพงซ่อมแพงแต่ว่าผมรีวิวไปแล้วลองมาดูว่าเขาซ่อมอะไรไปบ้างผมเชื่อว่าเครื่องยนต์เกียร์นิ่มมากนะครับตอนนี้ช่วงล่างอะไรดีโช้คช่วงล่างโช้คที่คนกลัวโช้คถุงลมเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนตอนปี66 2 ปีกว่าๆบิวตายนะครับ ซื้อได้ครับเชื่อผม 650,000นะถ้าผมซื้อมาแล้วเนี่ยคือปลอดภัยครับเพราะผมมองเพราะผมจ่ายเงินเองอ่ะผมจ่ายเงินซื้อเนี่ยผมต้องกลัวถูกไหม จริงๆอย่าว่าผมไม่ได้ซื้อไม่คิดผมซื้อผมเช็คประวัติศูนย์เช็ครถ test drive เพราะผมต้องมาโดนซ่อมอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมมันเป็นต้นทุนผมถูกไหมแต่คันนี้ผมไม่ต้องซ่อมแล้วผมขายได้เลยประตูดูด4 บานใช้ได้นะครับ นะก็ถือว่าเขาเรียกว่าเหมาะสมกับปีรถดีกว่านะครับแล้วก็ราคาของเขานะฮะ ถ้าเอาใหม่หน่อยนี่คือ E-Class E220D ปี 2021 ลูกค้าซื้อเดือน 12 2021 รถใช้งาน 4 ปีครับคันนี้วิ่งแค่ 70,000 โลก็ต้องเป็น W213 Facelift แล้วนะครับ เป็นรถที่ สวยมากนะครับ E-Class Diesel ดูล้อดิ ล้อคือสวยมากนะล้อ AMG ตัวนี้ตัวท็อปนะ AMG ครับแล้วก็เป็นตัวดีเซลนะ ตัวดีเซลมือ 2 นิยมนะครับเพราะว่าเอาจริงประหยัด มากๆ20 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะถ้าเป็นตัวดีนะฮะแล้วสีดำด้วย 70,000 โลมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะชนหนักน้ำท่วมรับซื้อคืนนะครับ โอเค แหมเซลล์กำลังไลฟ์ขายรถเดี๋ยวนี้ผมพูดถึงไลฟ์ขายรถหน่อยลูกค้าก็วิดีโอคอลมาดูคลิปผมวิดีโอคอลมาหาเซลล์ได้นี่เซลล์กำลังวิดีโอคอลในรถอยู่นะครับก็ต้องรีบนะใครอยากได้ E-Class E220D คันนี้นะ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นก็ขายเพียงแค่ 1,950,000 บาทแต่โทษนะป้ายแดง3 ล้าน 6 3 ล้าน 5 3 ล้าน 6นะหายไปโอ้เกือบ2 ล้านแล้วนะหายไปเยอะนะนี่ขนาดรถใหม่ๆนะ โอเค เหนื่อย รถเยอะ ฮาวาวครับคันนี้ใช้แค่2 ปีฮาวาวปี 2023 วิ่ง 40,000 โลฮาวาวโจไลออนอัลตร้าตัวท็อปสุดป้ายแดงประมาณ 999,000 บาทวันนี้ขาย 590,000 บาทนะครับนี่คือตัวท็อปสุดนะ วิ่ง 40,000 โลคันนี้ใครอยากได้รถที่มี warranty เหลือเหมือนป้ายแดงวิ่งน้อยคันนี้ใช้2 ปี warranty อีกบานเลยนะฮะ โอเคฮาวาวก็สวยนะเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันนะฮะ 590,000 นะแล้วคันนี้ล่ะคันนี้เป็น CX-5 ครับคันนี้ 499,000 บาทตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินคันแรกเป็นดีเซลคันนี้เป็นเบนซินเป็นรุ่น 2.0S ครับคันนี้วิ่งประมาณ 80,000 โล ก็ 90,000 โลนะฮะแล้วก็มาด้วยสีดำครับมือเดียวป้ายแดงคันนี้ก็ 499 ครับนะราคาไม่แพงปี 17 นะครับ กระบะมี2คัน Ford Ranger Wildtrak ทั้งคู่ คันหนึ่งปี เดี๋ยวนะจำคันนี้ปีอะไรนะปอน21 21อันนี้ Next Gen ดูไฟตัว C ละไอเนี้ย19ป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ปี ลืม เดี๋ยวบอกให้ถูกต้องมาเลยดีกว่าผมขอดูแป๊บนึงนะ ดูรอบคันไปก่อนนะครับ คันนี้นะเป็น 2.0 Bi-Turbo 4 Wheel ขับ 4 นะฮะ ปี 2020 โอ้ย ปีใกล้เคียงกันมาก ต่างกันปีเดียวแต่คนละโฉม คันนี้เนี่ย เอาคันแรกก่อนปี 2020 เนี่ย คันนี้วิ่งแค่ 70,000 โลนะครับ คันนี้ขับ 4 4x4 นะ 4 Wheel มี roll bar มี ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็มือเดียวป้ายแดงครับ วิ่งแค่ 70,000 นะ ออกห้าง1.3 ล้านวันนี้ขายแค่ 649,000 บาท ส่วนคันนี้ครับ Ford Next Gen Wildtrak ครับ ตัวนี้ก็คือตัวแพงสุดป้ายแดงประมาณ1.3 ล้านเพราะตัวนี้คือขับเคลื่อน4ล้อ Wildtrak ครับ และมาพร้อมกับเลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ กี่หมื่นโลนะ 40,000 โล 40,000 กิโลเมตร มาด้วยสีเทานะคันนี้สีเทาคันนั้นสีดำ อันนี้ราคานะ ป้ายแดง1.3 ล้านวันนี้ขายแค่ 888,000 บาทครับ สนใจยังไงส่วนลดมาคุยกันได้ มือเดียวป้ายแดง 40,000 โลนะครับ โอเค ถึงไหนละ ก็จะมีด้านใน Benz CLA คันนี้CLA คันนี้ปี 18 CLA คันนี้ 250 AMG คันนี้เป็นตัวพิเศษ ตัวพิเศษเพราะตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Night Edition นะครับ Night White Art White Art Edition โทษที White Art Edition ข้างในเบาะมันจะคาดด้วยสีขาว คาดด้วยแถบขาวนะครับ เป็นตัวพิเศษนะฮะ แล้วตัวนี้วิ่งแค่ 7-8 หมื่นโลเอง80,000 โลสีดำปี 118 เอาไป 799 นะ ถูกถูก เมื่อก่อนขายล้านกว่าบาท 799กำลังคิดอยู่ว่าบอกถูกไหม HRV RS ครับ นี่คือตัวท็อปสุดเลยนะ 2018 ครับ Minor Change นะ ดูกระจังหน้าก่อน Minor Change 18 19 20 โฉมนี้แล้วนะครับตัวนี้มาด้วยสีดำนะ แล้วก็วิ่งน้อยนะครับ HRV คันนี้นะ ราคาก็แค่ 559,000 บาทนะครับ นะวิ่งน้อยมาก วิ่งกี่หมื่นโลนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof RS วิ่งแค่ 80,000 โล 559 นะ ราคา 559,000 บาทนะครับ ก็ ป้ายแดง1.2 ล้านตกไปเกิน 50% คันนี้เป็น Corolla Cross ครับ วิ่ง 30,000 โล และนี่คือตัวท็อปสุด Hybrid Premium Safety จะมีหลังคาสลูปครับ มีกล้องรอบคัน มาด้วยสีเทาฟ้านะฮะ ก็ราคา เท่าไหร่วะปอน 729,000 บาทนะครับ 30,000 โล คันนี้ไม่น้อยนะฮะ ออกห้าง1.2 ล้านอันนี้ Civic FK ครับ เป็นทรง 5 ประตูมาดูรอบคัน เสน่ห์เขาอยู่ท้ายรถ ตัวนี้มันเป็นทรง 5 ประตู FK หายาก ตัวนี้ปี 119 นะปอนเนาะ ปี 19นะ19นะครับ ราคาก็เอาไปเท่าไหร่ดี 639,000 บาทนะ 639,000 บาทนะครับหายากนะเป็น 1.5 เทอร์โบ 5 ประตูนะครับ ถูกมากป้ายแดงล้านสองกว่าๆตัวนี้แพงก็ราคาก็หั่นครึ่งนะครับตอนนี้มือสองมันร่วงจริงนะแล้ววิ่งน้อยด้วยแค่ 90,000 กว่าโลเนาะบอลเนาะ 90,000 กว่าโล นะ FK GLC 220D AMG ปี 2021 ครับคันนี้เนี่ยสีดำ AMG นะครับหลังคาสลูปนะฮะก็เรือนไมล์อะไรเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ย ราคาถูกมาก1 ล้าน 1 ล้านเท่าไหร่วะ 1,480,000 บาทแล้วกันอันนี้ลดให้ นะ 1,480,000 บาทตัวนี้เป็นตัว facelift แล้วปี 21 แท้นะครับ ที่ถูกเพราะว่าคันนี้วิ่ง 100,000 กว่าโลนะฮะวิ่งเยอะหน่อยเป็นเครื่องดีเซลล้วนด้วยนะไม่ใช่ว่านี่มันเป็นตัว GLC 220D รหัสใหม่นะครับก็ฝาท้ายไฟฟ้าออปชั่นเต็มนะ AMG อยู่แล้ว ต่อไปครับคันนี้ไมล์น้อยคันนี้ 60,000 โลเป็นทรงคูปเห็นไหมท้ายมันจะเป็นทรงคูป GLC 250D คูเป้ครับตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2017 วิ่ง 60,000 โลมือเดียวป้ายแดงนะเครื่องดีเซล 250D คูป สีขาวเบาะข้างในสีน้ำตาลครับคันนี้เป็นตัวเบาะที่หายาก 60,000 โล 1,799,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นดีเซลราคาแข็ง GLC เป็นรถที่ราคาแข็งแต่ว่ายังสวยนะครับ หมดยังอ่ะ X5 พูดไปยังเฮ้ย X5 ครับ X5 คันนี้ปี 2015 นะ X5 2015 วิ่งแค่ 110,000 โลนะฮะคันนี้ก็เป็นดีเซลล้วน 25D นะครับขับเคลื่อน2ล้อสีขาว ก็ราคาเพียงแค่ เท่าไหร่นะ 959,000 บาทนะครับ959นะครับ ก็อย่างที่บอกครับนี่คือดีเซลล้วนนะฮะ X5 คันใหญ่นะก็เป็นราคาที่เอื้อมง่ายนะไม่เกินล้านนะครับใครอยากได้รถยุโรปไม่เกินล้านมาลองดูที่ร้านผม พูดไปแล้วเนาะตรงนี้ก็จะมีกระบะนะกระบะคันนี้วิ่ง100โลนะพอดีมันเป็นรถใหม่เลยนะครับแต่ว่ารถมันผลิตมานานแล้วนะปี 2019 ครับเป็นกระบะเกียร์ธรรมดา Open Cab 2019 ครับ นะขายเพียงแค่ 500,000 เฮ้ยไม่ใช่ 400,000 เท่าไหร่วะ 450,000 อันนี้ 450,000 โอเคมาดูต่อในเรื่องของ Mazda 2 ตัวนี้ปี 18 สีแดงแป๊ดเลยนะฮะวิ่งประมาณ 60,000 โลก็ 279,000 บาทนะครับปี 18 นะ CX 30 นะฮะ 629,000 นะครับตัวท็อปนะฮะสีเทา วิ่งประมาณ 60,000 เนาะคันนี้นะ 6-7 หมื่นนะครับ นะใครสนใจตัวไหนก็ ทักมาได้นะครับ นะจริงๆมีอีกนะอยู่ที่อู่นะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็มีไฟแนนซ์นะครับซื้อรถกับเราเนี่ยก็มีดอกเบี้ยพิเศษมีไฟแนนซ์จัดถึงที่ลูกค้าต่างจังหวัดโอนจองจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับแล้วก็มีส่งรถให้นะครับแล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะทาง YouTube TikTok Facebook นะครับเดี๋ยวก่อน นะ YouTube ได้หมดเลยนะผมก็จะมีรีวิวรถใหม่ๆเรื่อยๆนะยังไงฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับน้องแบงค์คนนี้หน่อยนะครับก็ผมก็ซื้อรถต้องบอกก่อนว่าผมซื้อขายรถเนี่ยก็ ผมรีวิวตามความจริงนะฮะรถคันไหนมีชนตรงไหนมีอะไรเรามีบริษัทตรวจสอบรถนะครับวางไว้หน้ารถอยู่แล้วเลือกเอานะฮะเกรดไหนนะการันตีมี report ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้นะ 087-440-84 ตัวนะ8888 นะเบอร์โทรน้องแบงค์เองติดต่อที่ร้านโยรัชดาอยู่ตรงพระราม9แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ